สวัสดีครับพี่น้องอีกคลิปหนึงบัดนี้ อันมาหอดมาถึงแล้วเนาะก็เป็นโอกาส ที่เจ้าของสิได้มาขอพรกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเจ้าของนั่นก็คือ หัวหน้าหนึ่งเพชรเมืองชัยพี่น้อง กำลังซ้อมเพลงอยู่ เดี๋ยวสิพาไปทักทายไปขอพรเล่าไปสวัสดีเล่าเนาะพี่น้องเนาะ ไปพาไป มาขอพรดินี่ มาขอพรดินี่
มาไปยัง
ขอเงินความ ขอเงินค่าน้ำมันรถ
มึงดอมมาให้
พี่น้องนี่แหละ เป็นพ่อกับผู้นี้เป็นครูกับผู้นี้เป็นอ้ายกับผู้นี้เป็นโซเลียกับผู้นี้พี่น้องหัวหน้าหนึ่งสยามเพชรเมืองชัย
สวัสดีครับ
หรือว่าหัวหน้าอนิรุทธโด่งท่องครับพี่น้อง
ครับผม
มื่อนี้ก็ถือโอกาสเนาะมาหับน้อง
อ๋อ
ก็เล่นเรียกกันมาขอพรเพื่อนพ่อที่เปิดฤดูกาล
ไปโยกันมือน่ะ
ที่ได้ซ้อมไล่ซ้อม28
จะเมื่อไว้
กะ พรไหนดีพรไหนเลิศพรไหนประเสริฐกะ พ่อ ว่าให้ลูกว่า
โลกของใจ สิ่งใดการสนับสนุนคนลมอย่าเป็นดินใดเป็นดินเดียวเป็นสนองแบบนี้ ใจลง ขาของเราไปได้ วันสองวันไป
หมื่นขอแมนดอก ไปได้เตี้ยมือละหมื่นสองหมื่นมานะยี่พอเราอวยพร
ไปยกใส่กัน ดีขึ้นเก่า เดียวกัน นะครับนะ นี่กำลังซ้อมกับที่เปิดวงมืออื่นนะครับ26 ธันวาคมเป้าเปิดก่อนมันที่ยาก ได้เนาะ
ขายบัตรบ่
ขายบัตรละ 100 ออนไลน์ก็100เด้อซื้อได้เลยนะครับโอ้มื้อนี้89
บัตรออนไลน์ไหม พี่น้อง
บาทวันคริสต์มาสวันคริสต์มาส
แม่นบ่ มื้อนี้มื้อเดียวสิ89 บาท
89 บาทมื้อนี้มื้อเดียว
พี่น้อง
ครับ
ฝากพี่น้องซอยสนับสนุนซอยเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้กับหมอลำหนึ่งเพชรเมืองชัยพี่น้องเปิดฤดูกาลวันที่26
ครับ
ธันวาคมก็คือมื้ออื่นครับพี่น้องบัตรราคา89 บาทมื้อนี้มื้อเดียวพี่น้องโปรโมชั่น
แล้ว6 ทุ่มไปเป็น100ได้มื้อน่ะ
เอา
เอาคริสต์มาสมื้อนี้มื้อเดียวเนาะ
เมียนบ่
เออมันบ่คริสต์มาส2เที่ยได้หรอ
นาทีหนึงกับบ่ได้ตี
บ่ได้
สามารถซื้อบัตรได้ที่บัญชีธนาคาร
กสิกรไทย
กสิกรไทย
08724แม่นบอก
บ่ซาซา
0872485554 ซื้อแล้วก็ส่งมาในเพจหมอลำคณะหนึ่งเพชรเมืองชัย
เนียนพี่น้อง
หรือว่า Facebook อนิรุทธดงทองส่งสลิปมาเลยครับฝากพี่ฝากน้องเบิ่งแยงในเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจพี่น้องฮักปามี่ก็ต้องฮักพ่อของปามี่พร้อมครับพี่น้องฝากพี่น้องเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจ บัตรหนึ่งใบหัวใจหนึ่งดวงพี่น้องเป็นกำลังใจให้กับหมอลำอีกหนึ่งคณะก็คือหมอลำหนึ่งเพชรเมืองชัยเปิดฤดูกาลอื่นบัตรราคา89
ครับ
บาทพี่น้อง
ฮอด6 ทุ่มมื้อนี้
ฮอด 6 ทุ่มของมื้อนี้89 บาทแต่ว่าถ้าเลิกเที่ยงคืนไปก็คือ100 บาทครับพี่น้อง
นี่แหละสิทธิ์เสียงเมียง
ฝากพี่น้องเด้อ
สิทธิ์เสียงเมียงของแท้
มาอยู่ไสกับ
สิทธิ์เสียงเมียงต้องเมียงทุกอย่าง
ไปใส่กับว่าตายเจ
ไม่ใส่ก็ว่าตายห้ามตายเด็ดขาด
ทั้งเขียน เขียนเสื่อน เขียนใส่ปากกาเคมีพุ่นเด้
ยังจริงๆเหรอ
ก้อนไปบไดีกล้องเขาจับได้ ก็เขาจับได้หลายทำทายอยู่
นะ ฝากปามี่เมืองแย้งพี่น้องไปอยู่ใส่ก็ดีหมด วงการหมอลำมันเป็นขอบดงมันจะวนหากันที่เก่าวนวนจังซี่ล่ะฝากเด้อพี่น้องเด้อ
มันแคบๆนะพี่น้อง บ่ว่าสิไปอยุดใส่กันระลึกนึกถึงคือเก่าบ่ถิ่มบ่ปา
บ่แน่ดอก บ่แน่อาทิตย์อวยขึ้นมาอีกก็ได้เวียหมองอื่นแล้วอวยมาหมองเก่ากะยินดีต้อนรับเสมอเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ ยสาธุ
นั่นล่ะ
ความหักความเพียง
ไปจุดตามความมักความฮักมักสิ่งใดก็เฮ็ดสิ่งนั้นสมความมุ่งมั่นปรารถนา ไปใจมีแต่คนฮักคนหอมถนอมนิยมชมชอบเด้อล่ะเด้อ
ครับสาธุ
ไป ยังค่อยคุยกันซ้อมเขาเดี๋ยวจะพ่อกลับเด้อ
ขอเงินเตือนเราในบัดนี้
บ่ให้กินเหล้าบ่อยู่นี่ก็บ่กินเหล้า หัวหน้าก็กินบ่เป็นเหล้า กินเป็นอีจอดล่ะ
สาธุ
เดี๋ยวไปย่างเล่นน้ำ
อ่ะพี่น้อง ไปพักบรรยากาศ พยายามพี่ยามน้องอีกครั้งหนึ่งบัดนี้เอ้า
แม่วีไปใส่ล่ะ ผ่านก่อนเราไปอยู่ ก็อยากสาวติมแม่นหยัง
ไม่อย่างลูก
สาวสมติ เรากลมสุดท้ายอีแพ้ก็ไม่แพ้
เจริญลูก
แม่เลี้ยง แม่เลี้ยงเออแม่เลี้ยงพี่น้องแม่เย็น
ดีใจหลาย
ดีใจ
แพ้เอ้ยเรากลมสุดท้ายอีหยัง
เห็นลูกเห็นเต้าดีใจหลาย
กินหอดอยู่บ่ถิ่มบ่ป๋าดอกอะ
ยาวาทอ
เออก็อยู่น้ำกันคือเก่านี่ล่ะ
บักแพ้ว
มาโลดมาโลดละ
บ่ถิ่มบ่ป๋าจังได๋ก็ได้
หัวใจเต้นกันละโสตายอุทัยครัว
เอาอีนั่นนี่ล่ะ
โอ้ยบ่ตายทั้งเดียว
โอ้ยนี่ล่ะ
บ้า อยู่น้ำกันซื้อหรือเปล่า
บุญคุณบุญคุณความมี
เออความมวนความ
มาหับน้องสาวสวัสดีมาหับน้องสาวอยู่บ้านโนนทองแม่นบ่บ้านโนนทองบ่
เอาตอนรับไม่เย็นปอกเด้อไม่เย็นปอก
นนทองที่ผมเนี่ย
นี่บ้านโนนทอง
ยินดีต้อนรับเด้อ
นนท้องน้อยค่ะนนท้องนนแต่ค่ะ
แม่ปอกผู้เกิดพร้อมสันหลักเมืองขอนแก่น
อ๋อ เดี๋ยวล่ะลูก
ไอ้แม่เขามาหาอีพอจะข้าวสันเนี่ย
อีปอกโกไปใส่
ตัวมาปีนี้
แม่คิด
เอาแม่หวีมาแล้วแม่หวีมาแล้วสาว
มาเถ่าเก่าแก่
เอาอย่าว่าเลยปีหน้าก็มีหนูเลย
ติมยิ้มหวานพอดีละ
พี่อาเถ่าก็นี่อีกที
เข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย
จังหวะหลานสาวเฮ็ดร้าน แม่ละว่า ทีนี้เด็กน้อยคนนึงเก่งอยู่
ถอยดักมาเนี่ย
แม่เฮ็ดเฮ็ดได้อยู่งูบอก
และ ยกสังกะสีไปพ้นลูกไปไว้หลังหน้าลูกไปเร็ว
โอ้ก่อนเนาะ
อุ้ยอันว่าสิไปจะโดดแล้วก็บ่ได้ไป
ซอยกันลูกซอยกัน
ไป เสียเอาชุดไปเฮ็ด เท่าไหร่ก็ว่ากัน ไปไหนนะเพราะหลานซ้ายอยู่หันบ่หลานซ้ายอยู่ เนาะ
ชาลีสีออกบ่
ไปนอนออกไปก่อนเนาะไป20 กิโลอย่างละหลานซ้ายอยู่
โอ้โหที่เป็นคณะได้หมอลำเลยเนาะ
แต่มันเศร้านะสู่
ซอยแม่กันเลย
เดี๋ยวมาบ่
พอที่เป็นคณะได้ไม่ยากเด้ก็ที่รับเนี่ยมันยาก
ไปสอบใช้วิธีย่ำใดดิแม่
จาก
ก็เป็นคณะ
มาเสือจดเลี้ยงอะไรก็มาดัว ตอนแม่เสียงอื่นดัว
แม่บีเด็ดบัดนี้
สู้อย่างเดียวเลยเฮ็ดไป
ไปตลาดอยู่ มีกันสู้เอื้อนสังวานนั่นจ้ะ
มีสติเป็นไหล
มาได้แย่มาได้สองอีม่วงอะไร
ไปละเอาไปลูกเอาไปเอาไปเอาสังกะสีไปลูกพร้อมกัน
ไอ้ป๊อก
พี่น้อง
พร้อมกัน
แม่เย็น
ยกซ้ายกันลูกยกซ้าย
ไม่เย็น
แม่เย็นหรือว่าแม่เย็นหรือว่าแม่ย่าเย็นในเรื่องพี่น้องนี่แหละอีกผู้หนึ่ง
ไปลูกไปไป
ความหักความเพียง
แหม เอาลูกเอ้ยอย่าถึงจะปากกัน
นี่โอกาสที่มาหาอีกคือเก่านั่นแหละแม่มาเยี่ยมมาอย่างคือเก่า
กับ
ไอ้แม่หวี
อีเบีย
สาวติดไปเพิ่น
อีเบียไปภูเก็ตแล้ว
นั่น ไปได้ดีจน
อีเบียไปภูเก็ต
เก่งมากเก่งมาก
ตอนนี้
บอกแม่หวีมาลองสาวติดไปเพิ่น
ก็ได้ ลุงตำเด็กในไทยบ้านเขาลา ก็ใส่ลำละเข้ามาแล้วนะ
เอามาสิคำพี่น้องสิได้เดินทางแล้วบัดนี้
ที่ไปกับบ้านที่นะ
ไปบ้านแพงไปเลย
โอ้โอ้
สิไปบ้านแพงนี่มื้อแลง
มานั่งของไว้ไม่ได้ไปเลยอะไรนะ
เปิดเผยแก
อ่ะพี่น้องอ่านไว้แล้วครับมันตอนนี้ก็จะม่วงแล้ว ตอนนี้ก็6 โมงแล้วพี่น้อง
เราไม่อยู่เลยว่ะ ไม่มีไม่ได้ไม่มี
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อีกกันนึงกำลังมาพี่น้อง
สาวติดที่เมื่อวานครับ
ที่ไปซ่อมเนี่ย
นางเอกแชมป์โลกพระราชทานสุวิวัฒน์ขันติรับใช้หมายแก้ต่อกันแล้วนะครับ
ก็เป็นยังดอก สาราจะไม่เอา จะไม่เอาจะไปน้ำอะไรเนี่ย หลานกูก็ ไปใส่ที่พ่อไปกันซะเนาะสู้ไปยังเหลือ นี่
พี่น้อง คลิปนี้เอาไปสนิทซะก่อนเนาะมันสิคำเดี๋ยวสิพาเดินทาง
ไป
ท่านนะพี่น้อง
จ้าโชคดีนะลูกเด้อมันมาเด้อ